สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ชาว Unilever Life นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับเพื่อศึกษาแพลตฟอร์มนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ผมนะครับตู่กิตติพงศ์นะครับกัมพูจันทรินนะครับ Business Partner นะครับระดับ Regional Executive นะครับชื่อเล่นชื่อตู่นะครับก็เจอที่ไหนนะครับทักทายกันได้เลยนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับและตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มาพบปะเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมีโอกาสนะครับได้มาแบ่งปันนะครับแนวคิดดีๆนะครับจากประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะครับทั้งก่อนหน้าที่จะทำธุรกิจ Unilever Life แล้วก็ในธุรกิจ Unilever Life ด้วยนะครับ เชื่อว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับที่จะมาแบ่งปันนะครับแนวคิดต่างๆนะครับในธีมของนักคว้าโอกาสในวันนี้นะครับก็มาทำความรู้จักกันก่อนเล็กน้อยนะครับ ผมนะครับเป็นคนโคราชนะครับโคราชบ้านเอง นะ <laughs> ครับสำเนียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามนะครับเราภูมิใจในถิ่นฐานนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับได้ไปเรียนวิศวกรนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เต็มที่นะครับทุ่มเทกับเราเต็มที่นะครับส่งให้เรามีโอกาสนะครับได้เรียนวิศวกรนะครับได้จบ วิชาชีพที่ดีนะครับเพื่อจะสามารถดูแลตัวเองได้นะครับผมเนี่ยมีความฝันนะครับว่าอยากเป็นนักวิชาการนะครับอยากเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะครับจบวิศวะก็จริงนะที่เป็นเกี่ยวโยธาแต่ผมไม่ค่อยชอบออกแดดนะ <laughs> ก็เรียกว่าไม่ชอบลำบากนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าจะวิ่งสายวิชาการนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับชะตาฟ้าลิขิตนะครับมันบางทีมันก็ฝืนชะตาฟ้าไม่ได้นะครับผมมองเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับก็คือว่าคุณพ่อกับพี่เขยผมเนี่ยนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นเสาหลักในการทำธุรกิจรับเหมา ก่อสร้างถนนนะครับแล้วก็ขนส่งสินค้าของที่บ้านเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตกระทันหันนะครับตอนนั้นเนี่ยที่ผมจำได้คือประมาณปี 42 เนาะนะครับคุณพ่อผมเนี่ยถือว่าท่านเป็นคนที่เก่งมากนะครับที่สามารถพาธุรกิจต้องบอกเลยธุรกิจรับเหมาช่วงนั้นเนี่ยช่วงปี 40 เนี่ยใครผ่านมาได้ถือว่าเก่งมากๆนะครับก็คุณพ่อผมก็เป็นหนึ่งท่านนะครับที่พยายามประคับประคองธุรกิจนะครับฝ่าวิกฤตช่วงนั้นมาได้นะครับ แต่แน่นอนนะการฝ่าพายุฝ่า depression นะครับฝ่าวิกฤตต่างๆเนี่ยก็ต้องย่อมมีบาดแผลเนาะนะครับและท่านก็มาเสียชีวิตตอนปี 42 ผมเลยนะครับเป็นลูกชายนะครับคนที่จบแล้วเนี่ยคนเดียวเลยนะครับพี่สาวเป็นพยาบาลนะครับน้องชายเรียนไม่จบนะครับก็หวยออกที่ผมนั่นเองนะครับก็มารับธุรกิจต่อจากที่บ้านนะครับตอนนั้นเนี่ยบาดแผลจากปี 40 เนี่ยทำให้ธุรกิจของที่บ้านนะครับที่ทำมากว่า 30 ปีนะครับ มีหนี้สินกว่า 12 ล้านบาทนะครับ มันก็เป็นเรื่องน่าตกใจของผมมากๆเลยนะครับเพราะผมไม่เคยรู้เลยว่าที่บ้านเนี่ยต้องรับภาระมากมายขนาดนั้นนะครับก็ พอผมมาได้รับธุรกิจนะครับแล้วก็พยายามทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะใช้ความสามารถเท่าที่มีเลยว่าง่ายๆนะครับ แต่แน่นอนประสบการณ์ไม่มีนะครับวัยวุฒิคุณวุฒิไม่พร้อมนะครับ เส้นสาย ไฟแนนซ์ด้านการเงินเราก็ไม่ดีนะครับแล้วก็แถมมีภาระ ที่มันถูกผูกไว้ตั้งแต่ตอน เจอวิกฤตปี 40 มาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ผ่านมาไม่เกิน 4-5 ปีเนี่ยนะครับผมเลยต้องยอมนะครับปิดกิจการที่บ้านนะครับเพราะมองว่าถ้า ดึงดันทุลังไปเนี่ยก็จะมีแต่เสียมากกว่านั้นนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับปิดกิจการที่บ้านหลังจากทำธุรกิจต่อจากครอบครัวเนี่ยมาประมาณ 4-5 ปีเท่านั้นนะครับถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจมากนะครับแต่ก็ มันคงจะเป็น ถึงจุดแล้วแหละนะครับก็เป็นความเด็ดเดี่ยวของผมจริงนะที่ตัดสินใจทำแบบนั้นนะครับ และนี่ครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ผมเนี่ยได้มาเจอกับแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับก็คือ Unilever Life นั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับผมมี 3 เรื่องหรือ 3 แนวคิดจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับและอยากให้เพื่อนๆนะครับติดตามนะครับแล้วลองวิเคราะห์แล้วก็ลองคิดไปกับผมด้วยนะครับว่าทั้ง 3 แนวทางหรือ 3 โอกาสนั้นนะครับที่ผมคว้าเอาไว้เนี่ย ทำให้ชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเนี่ยนะครับแล้วมาถึงวันนี้ได้เนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับเป็นการคว้าโอกาสเรื่องแรกของผมนะครับใน Unilever Life นั่นก็คือ ผมคว้าโอกาสในการสร้างธุรกิจนะครับที่มีความเสี่ยงด้านการเงินเป็นศูนย์ครับ ด้านการเงินเป็นศูนย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทำไมผมพูดแบบนั้นและกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับ ผมเองเนี่ยครับอย่างที่บอกนะครับผมเป็นนักธุรกิจเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแม้จะรับธุรกิจจากที่บ้านต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ซาบซึ้งรู้ซึ้งมากๆเรื่องของเงินลงทุนนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องหลักเลยเรื่อง finance เนี่ยเรื่องสำคัญมากที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะหางานใหม่หาเพิ่มธุรกิจนะครับเพิ่มเครื่องจักรทุกอย่างต้องใช้เงินทั้งสิ้นนะครับ แน่นอนเมื่อใช้เงินมากความเสี่ยงก็มากไปด้วยแม้ถ้าประสบความสำเร็จจะได้ผลกำไรมากก็ตามนะครับแต่แน่นอนนะครับอะไรที่กำไรมากก็มีโอกาสขาดทุนมากเช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยในส่วนตัวเนาะผม เข้าใจเรื่องนี้มากๆเลยว่าการที่จะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเงินลงทุนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเขาเรียกว่าสายป่านใหญ่สายป่านยาวเนี่ยได้เปรียบและยิ่งยุคสมัยนี้นะครับต้องยอมรับนะครับแม้ว่าจะเป็นยุคของการทำธุรกิจที่เขาบอกว่าออนไลน์ไม่ต้องลงทุนนู่นนี่นั่นถ้าเพื่อนๆศึกษาจริงๆแล้วธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นธุรกิจที่ลงทุนมากไม่ต่างกับธุรกิจสมัยก่อนเลยนะครับและที่สำคัญเป็นการลงทุนระยะยาวด้วยลงทุนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าระบบของการทำธุรกิจที่เป็นออนไลน์เนี่ยนะครับมันคือนวัตกรรมนั่นเองมันต้องมีการอัปเกรดอัปเดตตลอดเวลานะครับมันมีค่าใช้จ่าย ตลอดของการดูแลแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับแต่ ในการทำธุรกิจกับ Unilever Life นะครับที่ผมเนี่ยเห็นครั้งแรกนะครับแล้วผมตัดสินใจกระโดดคว้าโอกาสเลยแล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือโอกาสของเราอะถ้าเราไม่คว้าไว้เนี่ยนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตผมเลยก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเป็นหนี้สินหลายล้านบาทมากๆไม่มีทุนแล้วไฟแนนซ์แย่นะครับบัตรเครดิตติดกระจายติดบูโรติดทุกอย่างอ่ะมันไม่มีสามารถไปหาเงินทุนที่ไหนได้แล้วอ่ะนะครับแต่นี่เป็นโอกาสเดียวแล้วตอนนั้นผมมองเป็นโอกาสเดียวเลยนะว่านี่คือโอกาสสำคัญมากๆนะครับและเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Unilever ด้วยผมเลยคิดด้วยซ้ำครับว่าเอ้ยเราทำบุญ แต่ชาติปางไหนมาเนี่ยที่ จังหวะชีวิตที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะแทบจะดูหนทางไม่ออกเลยอ่ะไม่รู้จะหาเงินไปใช้หนี้ใช้สิน ได้ยังไงด้วยซ้ำไปนะครับแต่อยู่ดีก็ได้รับโอกาสนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ที่ให้โอกาสผมด้วยนะครับที่ มอบโอกาสนี้นะครับส่งโอกาสนี้มาให้ผมเนี่ยครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณโค้ชขอบคุณผู้เปิดโอกาสทุกคนเลยนะครับที่ให้ผมมาอยู่จุดนี้ได้หลังที่ผมได้เห็นโอกาสนะครับผมก็ได้เข้ามาศึกษานะครับแล้วผมได้รู้เลยนะครับว่าที่ธุรกิจ Unilever Life เนี่ยความเสี่ยงด้านการเงินเป็นศูนย์เพราะว่าเขามีแพลตฟอร์มรองรับเราทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าแพลตฟอร์มเรื่องสินค้านวัตกรรมนะครับการสต็อกสินค้าระบบบัญชีนะครับระบบเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านออฟไลน์หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ทางด้านออนไลน์ก็ตามนะครับระบบการเรียนนะครับ มี Learning Studio หรือว่า Academy นั่นเองนะครับที่ ไม่ต้องมีความรู้นะครับไม่ต้องมีประสบการณ์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้เงินลงทุนใดเลยนะครับและรวมถึงเรื่องของแพลตฟอร์มในการบริหารธุรกิจทั้งหมดนะครับระบบ coaching นะครับจากThe Supporter ที่เป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับรวมถึงAcademy หรือว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านไม่ว่าจะเป็นระบบออนไลน์นะครับระบบออฟไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับที่บริษัทนะครับจับมือกับ partner ในหลายๆ สาขาอาชีพในเมืองไทยนะครับได้มาแบ่งปันมาสอนให้พวกเราด้วยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเรื่องที่มันไม่คว้าไม่ได้อะนะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาดีๆนะครับ เพื่อนจะรู้ว่านี่เป็นโอกาสสำคัญมากๆต่อให้เพื่อนๆนะครับไม่ถึงขนาดผมนะไม่ถึงขนาดว่าไม่มีทุนไม่มีรอนนะครับ ไฟแนนซ์พังพินาศนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีแต้มต่อกว่าผมเนี่ย เพื่อนๆสามารถประสบความสำเร็จธุรกิจนี้ไปมากกว่าผมมากมายนะครับ หลังจากที่ผมได้ศึกษานะครับผมพบว่าในธุรกิจนี้ทำเพียงแค่3เรื่องแค่นั้นเองนะครับก็คือ1นะครับเรื่องของการใช้สินค้านะครับเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นรีวิวนะครับ สร้างความมั่นใจเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับผมไปขายของไม่เป็นนะผมวิศวกรนะครับแต่ทำไมผมสามารถสร้างธุรกิจมียอดขายของตัวเองได้นะครับ มันก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนั่นเองนะครับถ้าของมันดีจริงนะครับเราใช้จริงๆและเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยด้วยธรรมชาติมนุษย์นะครับการใช้ดีบอกต่อมันจะเกิดขึ้นด้วยธรรมชาตินะครับต่อให้เราไม่บอกใครก็มีคนมาทักมาถามเราอยู่ดีโอเคไหมนะครับซึ่งมันง่ายมากๆนะครับแล้วหัวใจสำคัญคือตัวสินค้านะครับที่แพลตฟอร์ม Unilever Life เนี่ยใส่เรื่องนวัตกรรมเข้าไปทำให้ตัวสินค้าเนี่ยโดดเด่นมากๆและตรงกับตลาดสุดๆนะครับมีนวัตกรรมชัดเจนนะครับและไม่มีเอาแน่นอนนะครับถ้าอยู่กับแพลตฟอร์มนี้นะครับนี่คือสิ่งแรกที่เราทำง่ายๆนะผมว่าเพื่อนๆทำได้ทุกคนใช่ไหมครับเรื่องที่2นะครับที่มาทำธุรกิจนี้ง่ายๆก็คือการเรียนรู้นั่นเองไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเราต้องเรียนรู้ แต่การเรียนรู้ที่นี่มันเจ๋งตรงที่ว่าไม่ใช่แค่เรียนรู้ในเชิงวิชาการนะครับแต่เรียนรู้จากประสบการณ์จากคนที่ทำได้จริงๆนะครับถ้าเปรียบเทียบแบบเหมือนธุรกิจของผมเนี่ยถ้าคุณพ่อผมยังอยู่เนี่ยเอาตรงไปตรงมานะ ผมอาจจะยังไม่เจ๊งเร็วขนาดนั้นนะครับ3ปี5ปีเจ๊งแล้วนะครับเพราะว่าผมมี โค้ชนั่นเองมีผู้แนะนำที่เป็นคุณพ่อผมนะครับก่อนที่จะเสียชีวิตได้ส่งไม้ต่อกันได้แต่ มันไม่มีใครมาบอกอะในความเป็นจริงของโลกอะในการทำธุรกิจข้างนอกนะมันมีน้อยมากที่จะมีคนมาบอก จับมือเขียนแต่ละก้าวแต่ละก้าวนะครับแต่ใน Your Life นะครับเพื่อนๆจะมีโค้ชนะครับมีคนที่เป็น supporter ที่มีประสบการณ์ที่ทำได้แล้วจริงๆนะผมยืนยันว่าทำได้แล้วจริงๆ ทุกสายอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้และไม่มีกั๊กไม่มีเก๊กเลยเหมือนวันนี้ที่ผมมาแบ่งปันเนี่ยก็ไม่มีกั๊กไม่มีเก๊กนะครับก็เปิดกันหมดเลยนะครับว่าเราทำยังไงกันบ้างนะครับงั้นแปลว่าทุกคนสามารถเรียนรู้พัฒนาและทำตามคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับและเรื่องที่3ครับจากนั้นก็ทำการขยายแพลตฟอร์มเท่านั้นเองนะครับมันมีแค่นั้นจริงๆนะครับในการทำธุรกิจนี้ผมเลยมองว่านี่คือโอกาสสำคัญมากๆนะครับที่เพื่อนๆนะครับต้องคว้าเอาไว้นะครับในการที่สร้างธุรกิจของตัวเองนะครับที่มีความเสี่ยงด้านการเงินเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ จากผมเริ่มทำธุรกิจนะครับในปีแรกๆเนี่ยผมรับรายได้จากแพลตฟอร์มนี้หลักหมื่นบาท เข้าปีที่2นะครับ เกินครึ่งแสนไปแล้วนะครับ 6-7 หมื่นบาทแล้วและไม่ถึงปีที่3นะครับ ผมรับรายได้6หลักนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยรายได้สะสมจากแพลตฟอร์มนี้นะครับ ผมไม่เชื่อจริงๆนะมันเหมือนฝันเลยนะครับมากกว่า30ล้านบาทไปแล้วนะครับมียอดธุรกิจต่อปีนะครับมากกว่ามันหลักร้อยล้านไปแล้วอะนะครับซึ่งธุรกิจที่บ้านผมเนี่ยทำมา30ปีเนี่ยยังมียอดธุรกิจต่อปีแค่ 30-40 ล้านบาทเองผมทำธุรกิจนี้ไม่กี่ปีแถมไม่มีทุน ไม่ต้องใช้ไฟแนนซ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีประสบการณ์นะครับผมยังสร้างธุรกิจหลักร้อยล้านขึ้นมาได้เลยนะครับและนี่นะครับเป็นโอกาสแรกนะครับที่ผมคว้าและสามารถสร้างธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงด้านการเงินนะครับจนมีธุรกิจเป็นหลักร้อยล้านได้ครับ มาถึงโอกาสที่2กันนะครับโอกาสที่2ที่ผมคว้าไว้นะครับคือโอกาส ที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ เรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับต้องการเนาะนะครับและยิ่งในยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับในยุคโควิดแบบนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายคนผมเชื่อว่าน่าจะได้บทเรียนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับว่าอะไรที่แน่นอนก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือกิจการร้านค้าใดๆก็ตามนะครับเกิดผลกระทบในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาก่อนนะครับงั้นแปลว่าเรื่องของ การเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแต่การหาเงินได้อย่างเดียวมันไม่เพียงพอแล้วนะครับมันต้องเกิดการหาเงินได้และรายได้นั้นจะต้องเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทนทานยืดหยุ่นไม่ว่าเศรษฐกิจวิกฤตหรือระบบชัตดาวน์อะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับ รายได้ของเรายังไหลเวียนหรือหมุนเวียนกลับเข้ามาได้นะครับไม่มากก็น้อยแต่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอันนี้ต่างหากครับที่ผมเชื่อว่าแพลตฟอร์ม Unilever Life เนี่ยจะตอบโจทย์พวกเราทุกๆคนนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับพิสูจน์มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่มีอยู่หนึ่งครั้งนะครับที่ชีวิตผมเนี่ยต้องเจอวิกฤตนะครับที่เป็นวิกฤตภายในครอบครัวนะครับคือลูกชายของผมเนี่ยนะครับ ป่วยนะครับไม่สบายนะครับแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังนั่นเองครับเป็นโรคไตเรื้อรังนั่นเองนะครับตั้งแต่เขายังเด็กๆอยู่เลยตั้งแต่ 4-5 เดือนนั่นเองนะครับผมกับภรรยานะครับคุณโอนะครับเราเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยอยู่โรงพยาบาลนะครับ8เดือนต่อปี ฟังไม่ผิดนะครับอยู่8เดือนต่อปีนะครับค่าใช้จ่ายไม่ต้องพูดถึงแปลว่าเรื่องเงินสำคัญไหมครับเรื่องเงินสำคัญ แต่ถ้าการหาเงินได้ของผมกับภรรยาเนี่ยเกิดขึ้นแบบการหาเงินแบบทั่วๆไปนะครับที่ต้องออกแรงถึงจะได้ไม่ไปดูไม่ไปทำก็จะไม่ได้นะครับแต่ด้วยแพลตฟอร์ม Unilever Life ที่พวกเราเนี่ยสร้างมันขึ้นมานะครับขยายแพลตฟอร์มจนแพลตฟอร์มมีความแข็งแรงนะครับเกิดผู้นำหรือเกิดเจ้าของธุรกิจซ้อนเกิดขึ้นในองค์กรมากมายนะครับทำให้รายได้ของเราเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือเรียกว่า passive income นั่นเองนะครับ จนเราเนี่ยแทบไม่ได้ดูธุรกิจเลยในช่วงที่ดูแลลูกๆนะครับ8 เดือนต่อปีเนี่ยมันไม่น้อยเลยนะครับที่ มันใช้เวลามหาศาลมากๆการเดินทางอีกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างการโฟกัสสมาธิต่างๆถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยมีประสบการณ์คล้ายๆผมเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจเนาะว่า มันมีแรงเสียดทานมากมายมหาศาลขนาดไหนกับการที่จะทำธุรกิจหรือทำงานประจำหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ รายได้จาก Unilever Life ที่ผมกับครอบครัวได้มานะครับจากในช่วงที่วิกฤตมากๆตลอดหลายปีที่ลูกชายผมเนี่ยป่วยเนี่ย ยังได้อย่างต่อเนื่องและมากขึ้นเรื่อยๆด้วย นี่เขาเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินครับที่ผมเนี่ย ไม่ได้คิดนะว่าจะได้ใช้มัน แต่รู้ว่าแพลตฟอร์มนี้ จะให้รายได้แบบนี้ได้ แต่เมื่อเจอวิกฤตแล้ว เราใช้ ประโยชน์นะครับจากรายได้ประเภทนี้นะครับคือประเภท passive income ที่มันได้มาอย่างต่อเนื่องจากรูปแบบของแพลตฟอร์มที่มันถูกดีไซน์ไว้แบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องครอบครัวเรื่องเวลาหรือแม้ทั้งเรื่องสุขภาพก็ตามและนี่แหละครับเป็นโอกาสที่2ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินเงินทองทองแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของทางเลือกของชีวิตนะครับการให้อิสรภาพในการเลือกกับชีวิตของตัวเอง เมื่อเราชนะทางด้านการเงินแล้วเราจะชนะทางด้านเวลาแล้วก็หลายๆเรื่องตามมาด้วยนะครับและแพลตฟอร์ม Unilever Life เนี่ยสามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นมากๆเลยครับ และมาถึงการคว้าโอกาสสุดท้ายของผมนะที่จะแบ่งปันในวันนี้นะครับคือการคว้าโอกาสข้อที่3นั่นเองนะครับ โอกาส ที่ผมเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเอง ได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง และแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับผู้คนได้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องอาจจะดูลึกซึ้งไปนิดนึงนะดูเหมือนอาจจะเป็นนามธรรมไปหน่อยนะครับแต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆอ่ะมันเป็นรูปธรรมที่พวกเราอ่ะอยากได้อยู่แล้วนะ แต่เหมือนบางครั้งเนี่ยเราอยากจะทำบางอย่างให้มันเสร็จไปเนาะเสร็จทีละอย่างอย่างเช่น มีเงินก่อนแล้วค่อยไปทำเรื่องนั้นแล้วมาทำเรื่องนี้นะครับ แต่แพลตฟอร์ม Unilever Life เนี่ย เราทำครั้งเดียวนะทำหนึ่งเรื่องนะครับแต่กระทบชิ่งถึงหลายๆเรื่องโดยกระบวนการของเขาอะนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้ยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองเนี่ยแน่นอนแหละเรื่องของการเงินอันนี้ประเด็นแรกอยู่แล้วที่ได้แน่ๆคือเรื่องการเงินนะครับ2นะครับคือเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ การยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองทางด้านวัตถุอย่างเดียวนะครับแต่ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าการมีเงินอย่างเดียวเนี่ย ในยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับเพราะโลกในโซเชียลนะครับใน network ต่างๆนะครับมันมีการสร้างตัวตนการมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกแล้วอ่ะมันกลายเป็นโลกของสาธารณชนนะครับผู้คนได้เห็นมี Facebook มี IG ต่างๆนะครับแปลว่าภาพลักษณ์นะครับ นิสัยใจคอของเราการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยนะครับมีผลต่อคนรอบข้างหมดเลยนะครับแปลว่าอะไรแปลว่านอกจากคุณจะมีเงินแล้วเนี่ยนะครับคุณจะต้องเป็นคนดีด้วยถ้าภาษาง่ายๆนะการเป็นคนดีเนี่ยก็ไม่ต้องแปลอะไรมากมายนะความเป็นคนดีนั่นเองก็คือคิดดีทำดีนะครับแล้วเราเป็นคนคิดบวกนะครับด้วยธุรกิจนี้นะถูกดีไซน์ออกมาชัดเจนมากๆครับให้เราเป็นคนคิดบวกนะครับคิดในแง่ดีนะครับให้กำลังใจผู้อื่นนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจตัวเองนะครับให้ไม่ท้อนะครับสู้ต่อไปนะครับ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้นะครับผมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกฝึกง่ายๆจากโลกภายนอกเนาะหรือว่าธุรกิจอื่นหรืองานอื่นๆง่ายนักนะครับหรือถ้าได้ฝึกเนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีมากๆกว่าจะได้กระบวนการทั้งหมดจากสิ่งแวดล้อมที่มันค่อยๆหล่อหลอมเราขึ้นมานะครับแต่ด้วยแพลตฟอร์มนี้มันมีการดีไซน์นะครับมีการจัดวางเอาไว้นะครับเหมือนเป็นโลกจำลองของชีวิตนั่นแหละนะครับแต่ย่นจาก10ปี20ปีนะครับเหลือมาแค่2ปี3ปีเท่านั้นนะครับผมเองเนี่ยใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองมากมายจนผมเองก็อาจจะแทบจะลืมตัวเองไปแล้วนะว่าตัวเองเป็นคนยังไงจริงๆพื้นฐานผมเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะครับแล้วก็เป็นคนเอาแต่ใจนะครับมีอีโก้สูงนะครับเชื่อมั่นในตัวเองแบบ งงงงงงโกโก้ไม่รู้แหละจริงไม่จริงแต่เชื่อมั่นในตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท็จข้อเท็จจริงไม่แน่ใจหรอกแต่ ฉันอะถูกที่สุดแหละนะครับจักรวาลโลกเนี้ยฉันอะเป็น จุดศูนย์กลางอะว่าง่ายคนรอบข้างต้องเชื่อฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนรอบข้างจะอยู่ยากเหมือนกัน <laughs> จะอยู่ยากมากนะครับแต่ปัจจุบันนะครับด้วยแพลตฟอร์มนะครับด้วยการ learning ด้วยการเจอผู้คนนะครับพบปะผู้คนนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนกบในกะลาที่มันถูกเปิดออกอะนะครับและได้เห็นโลกภายนอกที่มันใหญ่โตมากๆนะครับเราได้เห็นผู้คนเก่งๆนะครับเห็นผู้คนที่จากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านได้นะครับมีหนี้สินเป็น10 10 ล้านหรือแม้กระทั่งเด็กจบใหม่มาเนี่ยไม่มีประสบการณ์ใดๆเนี่ยก็สามารถเป็นผู้นำองค์กรแบบระดับหลายร้อยล้านได้นะครับมันก็เลยเป็นเปิดโลกทัศน์ผมมากเลยอะว่าเฮ้ย มันไม่มีสูตรสำเร็จนะมันไม่ได้มีต้นทุนแบบว่าต้องเหมือนกันนะแต่มันมีอย่างเดียวคือถ้าเราได้เครื่องมือที่ดีนะครับและตัวเรานะครับมีความมุ่งมั่นนะครับมีแรงปรารถนามากพอเนี่ยนะครับความขยันเนี่ยผมยืนยันนะมันไม่ต้องใช้เยอะมากไม่ใช่เราให้เราขี้เกียจนะครับ แต่ผมจะบอกว่าด้วยแพลตฟอร์มที่มันสนับสนุนมากๆเนี่ยนะครับมันไม่ต้องแบบตื่นตี 5กับเที่ยงคืนอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เพียงแค่เราต้องเข้าใจมันนะครับเรียนรู้อย่างเข้าใจมันจริงๆว่าตัวแพลตฟอร์มนั้นทำงานยังไงเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับเดินตามคนสำเร็จนะครับ9ต่อ9นะครับทำให้ได้และไม่ใช่ก๊อปปี้แค่เรื่องการทำงานนะครับก๊อปปี้นิสัยใจคอนะครับคนที่สำเร็จเขามีความคิดยังไงเขาพูดจาแบบไหนเขามีทัศนคติต่อผู้คนยังไงนะครับการใช้ชีวิตครอบครัวนะครับการใช้ชีวิตกับคุณพ่อคุณแม่ลูกภรรยา มันหล่อหลอมผมหมดเลยอะนะครับเห็นตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างจริงๆอะไม่ใช่เป็นการนั่งอ่านหนังสือนะครับที่เราไปอ่านหนังสือสักเล่มนึงดีๆแล้วเอามาปฏิบัติไม่ใช่มันไม่ใช่แค่นั้น ถ้ามันแค่นั้นจริงผมเชื่อว่าทุกคนในโลกก็ปฏิบัติกันได้แล้วก็แค่อ่านหนังสือนะครับ แต่นี่มันเป็นหลักฐานที่เห็นตัวเป็นๆนะครับเห็นครอบครัวจริงๆเห็นผู้คนจริงๆที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับมันตอกย้ำว่าเฮ้ยพวกเขาทำได้เราก็ทำได้นะครับและสิ่งแวดล้อมสำคัญมากๆนะครับจะหล่อหลอมตัวเรานะครับให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับเป็นคนที่ มีจิตวิญญาณที่ดีขึ้นมีคุณค่าในตัวเองที่ดีขึ้นนะครับและต่อไปจะเป็น The Supporter ให้กับผู้อื่นนี่คือหัวใจสำคัญนะครับว่านอกจากเราจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้พัฒนาตัวเองแล้วครอบครัวมีความสุขแล้วเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถเป็น The Supporter นะครับส่งต่อเรื่องแบบนี้ให้กับผู้คนนะครับให้กับคนที่มีแรงปรารถนาแบบเดียวกับเรานะครับคงไม่ทุกคนเนาะนะครับใครก็ตามที่มีแรงปรารถนาแบบเดียวกับเรานะครับเราสามารถเป็นผู้แนะนำเป็นผู้นำทางนะครับให้คำปรึกษานะครับในฐานะที่เราเนี่ยได้มีประสบการณ์และได้ผ่านมาแล้วนะครับ นี่แหละครับมันเป็นคุณค่าที่สำคัญมากๆและตัวผมเองเนี่ยทุกวันนี้นะครับแน่นอนเรามีอิสรภาพทางด้านการเงินระดับหนึ่ง เป้าหมายชีวิตนะครับ ครอบครัวเรา มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าโอเคแล้วล่ะระดับหนึ่งเลยล่ะของคนคนหนึ่งหรือครอบครัวหนึ่งที่จะมีได้นะครับ รถบ้านครอบครัวต่างๆเนี่ย ตอนนี้พอดีพอดีไม่ได้เดือดร้อนนะครับ แต่เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าเมื่อเป้าหมายชีวิตเมื่อมันทำสำเร็จแล้วเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยมันเหมือนลอยเคว้งคว้างอะนะครับเหมือนขึ้นไปอยู่ยอดดอยแล้วงงๆครับไม่รู้จะทำไงต่อนะครับตื่นมาไม่มีเป้าหมายชีวิตนะครับมันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้ถ้า ในธุรกิจหรืออาชีพอื่นๆเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในแพลตฟอร์ม Your Life เนี่ย สิ่งที่ผมกับภรรยานะครับตื่นมาทุกวันก็คืออะไรครับ เราอยากเห็นชีวิตผู้คนที่ดีขึ้นนะครับเรามีเป้าหมายของชีวิตไปต่อแบบไม่มีจบอะนะครับเราเป็นต้นแบบและเราจะนำพาผู้อื่นนะครับที่มีแรงปรารถนาแบบเดียวกับเราให้เขาได้เป้าหมายในชีวิตของเขาได้เขามีอิสรภาพในการเลือกชีวิตของเขาแบบที่เราเคยได้มาก่อน มันเป็นความภาคภูมิใจมีคุณค่าตลอดและผมเชื่อว่ามันจะทำได้ตลอดชีวิตเลยนะครับเพราะมันเป็นการทำเพื่อคนอื่น มันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับนี่คือเป็นโอกาสที่3นะครับที่ค่อนข้างอาจจะลึกซึ้งนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะสัมผัสสิ่งที่ผมพยายามอธิบายหรือส่งผ่านให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า มันเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจเท่านั้นนะครับ แต่มันเรื่องของภายในของเราด้วย เรื่องคุณค่าของเราด้วย และที่สำคัญเป็นเรื่องของการให้ต่อส่งต่อ ผมว่ามันมีน้อยแพลตฟอร์มมากหรือน้อยธุรกิจมากนะครับ ที่จะทำแบบนี้ได้ และนี่คือ 3 โอกาสนะครับ ที่ผมเนี่ยอยากมาแบ่งปันในวันนี้นะครับว่าเราเนี่ยนะครับอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ ใครก็ตามที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้แล้วนะครับ เรามีโอกาสดีมากๆนะครับ เหมือนเราทำบุญมาตั้งแต่ปางไหนนะครับ ได้มาเจอแพลตฟอร์มนี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ตอนนี้นะครับ และกำลังศึกษากำลังดูว่าเฮ้ยแพลตฟอร์ม Unilever Life เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ฟังแนวคิดเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับ และเข้ามาศึกษาเข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมกับพวกเรานะครับ และเพื่อนๆจะรู้ครับสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นความจริงครับ แล้ววันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ผ่านวิกฤตไปได้นะครับ และผมยืนยันนะครับ Unilever Life เป็นแพลตฟอร์มที่จะพาเพื่อนๆเนี่ย ผ่านวิกฤตไปได้เป็น The Supporter นะครับนำทางชี้นำนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษานะครับ และเมื่อเราผ่านวิกฤตนี้ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้คือจะได้ธุรกิจระยะยาวครับ ธุรกิจที่มีรายได้ passive income นะครับ ชีวิตที่สามารถเลือกได้ครับ กับ Unilever Life ครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก WinnerShip รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก WinnerShip ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ